สวัสดีครับ นักศึกษาที่สนใจเรื่องการเรียนการผลิตสปอตวิทยุ หรือว่าสื่อวิทยุกระจายเสียงนะครับ สื่อวิทยุกระจายเสียงเป็นสื่อที่ผมเรียกว่า ค่อนข้างจะนิยมแล้วก็ใช้งบประมาณไม่สูงเท่ากับการผลิตสื่อโทรทัศน์ หรือว่าสื่อทั่วๆไปนะครับ เป็นสื่อที่ใช้สคริปต์ล้วนๆในการถ่ายทอดเรื่องการโฆษณาการขายสินค้า ให้ผู้บริโภคได้เห็นภาพนะครับ ด้วยการเขียนข้อความนะครับ ด้วยเทคนิคการผลิตในการบันทึกเสียง เมื่อเราได้สคริปต์ซึ่งเป็น radio spot ที่ดีแล้วเนี่ยก็สามารถไป on air นะครับ สื่อ radio spot ก็จะเข้าถึงกลุ่มทุกคนได้ง่ายนะครับ เพราะทุกๆคนเนี่ยล้วนนิยมในการเปิดวิทยุกระจายเสียงฟัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านก็ดี หรือว่าอยู่ในรถก็ดี อยู่ที่สำนักงานก็ดี สื่อวิทยุจะเข้าถึงทุก target ได้อย่างง่ายดายนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าการทำสื่อวิทยุกระจายเสียงเนี่ยมันมีความยากง่ายอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลักคิดนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่รายละเอียดว่ามันมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ลองตามมาดูครับ สื่อวิทยุกระจายเสียงเนี่ยมันมีเทคนิคในการคิด ไม่ว่าจะเป็นบทสคริปต์ก็ดีหรือว่าเทคนิคในการผลิตนะครับ มันมีอย่างไรบ้างนะครับ ในหลักคิดข้อแรกนะครับ ก่อนที่เราจะคิดไอเดียเนี่ย เราจงคำนึงว่า หลักการข้อแรกที่สคริปต์จะต้องมีก็คือความสดนะครับ หนึ่งคือต้องสด สดนี่คือสดในไอเดียนะครับ สดในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องเช็คก่อนเขียนสคริปต์ทุกครั้งว่าเราเป็นคนคนแรกของโลกหรือเปล่า ที่คิดไอเดียนี้ เราต้องยอมโยนสคริปต์นั้นทิ้งไปซะ ถ้าไอเดียมันซ้ำนะครับ แล้วเราจะรู้อย่างไรว่ามันไม่ซ้ำ ง่ายๆครับ เราต้องหมั่นดูสื่อเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีก็ดี เว็บไซต์ก็ดีนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีเพจต่างๆก็ดีนะครับ คลิปต่างๆก็ดีนะครับ วิทยุ เราต้องฟังทุกคลื่น หนังสือพยายามดูทุกเล่มหนังสือพิมพ์ก็ ติดตามทุกฉบับ ไปเที่ยวทุกที่เราจะได้เปิดหูเปิดตานะครับ คบเพื่อนทุกคนนะครับ เวลาเราคบเพื่อนทุกคนเนี่ยเราจะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น สิ่งที่เราไม่รู้เพื่อนคนนั้นแชร์เรารู้ สิ่งที่เพื่อนไม่รู้เรารู้มากกว่าเราก็แชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นช่องทาง ว่าสิ่งนี้คือไอเดียที่ใหม่ในโลกหรือยังนะครับ โอเคครับหลักการข้อที่สอง การเขียนสคริปต์ที่ดีต้องมีหลักการ ของคำว่า ง่ายนะครับข้อสองคือคำว่าง่าย ง่ายในที่นี้หมายถึงว่าง่ายในการสื่อสาร หลักคิดง่ายๆก็คือว่าสคริปต์ที่ดีต้องไม่ยากเกินความเข้าใจนะครับ อย่าให้คนที่ฟังสคริปต์เราแล้วเนี่ยต้องตีความหลายชิ่งหลายตลบ ไม่งั้นคนฟังจะงงสับสน ในเนื้อหาและข้อความที่เราได้ บรรยายหรือว่าได้เนรมิตมันขึ้นนะครับ ที่สำคัญ คำว่าง่ายเนี่ยไม่ได้แปลว่า สคริปต์มักง่ายหรือว่า เถนตรง หรือมันง่ายจน จนง่ายเกินไปนะครับในความง่ายมันต้องมี ชั้นเชิงต้องมีศิลปะนะครับให้คนรู้สึกว่า เฮ้ยมันง่ายแต่มัน มีอะไรอยู่ในเนื้อหานะครับ ไม่ใช่ง่ายจน จนจนมันดูแบนแล้วก็ เรียบจนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับหลักการข้อที่สามนะครับ สคริปต์วิทยุจะดีได้เนี่ยต้องประกอบไปด้วยนะครับ คำว่าเกี่ยวนะครับ เกี่ยวในที่นี้หมายถึงว่าต้องเกี่ยวข้องในชีวิตของกลุ่มเป้าหมายที่เราจะสื่อนะครับ เกี่ยวทั้งทางด้านความรู้สึก เกี่ยวทั้งด้าน Insight ครับ ภาษาอังกฤษ Insight ภาษาไทยแปลว่า มันเข้าถึงส่วนลึกในจิตใจของมนุษย์หรือว่าผู้บริโภคนะครับ ต้องเกี่ยวข้องกับ ความต้องการ เกี่ยวข้องกับความรู้สึกเกี่ยวข้องกับ เสี้ยวหนึ่งในชีวิตของเขานะครับ เมื่อไหร่ที่เราเอาคำว่าเกี่ยวข้องมาเขียนในสคริปต์ เขียนอย่างไรก็ยิ่งโดนใจผู้บริโภคง่ายๆครับ หลักการข้อต่อมาก็คือมันต้องมีความทึ่งนะครับข้อสี่คือทึ่ง สคริปต์ที่ดีไม่ใช่ ฟังจบแล้วแล้วก็ผ่านไปเฉยๆโดย ไม่รู้สึกว่ากระทบหูเรานะครับ เมื่อไหร่ที่ความทึ่งทำงานเนี่ย สัญญาณเสียงเข้าไปในหูของเรา เข้าหูซ้าย แต่มันไม่ออกหูขวาเลยครับ มันจะเข้ามาอยู่ใน ใจของเรานะครับแล้วมันจะนั่งอยู่ในใจของเราตลอดไปและมันจะไม่ออกหูขวาเลยนะครับเพราะฉะนั้นความทึ่งเนี่ยเกิดจากความอะไรครับ เกิดจาก การเขียนสคริปต์ที่ทำให้คนประหลาดใจนะครับ ทำให้เขาคาดเดาไม่ได้นะครับ ความทึ่งมันเกิดจากหลายวิธีเช่นความกล้าก็ดี ความบ้าก็ดี ความ แหกกฎก็ดี ความคิดนอกกรอบ ความ ภาษา ภาษาตลกเขาเรียกว่า ความเข็มขัดสั้นนะ แปลว่าคาดไม่ถึง มนุษย์คนเราเนี่ย ชอบดูหนังหรือชอบดูอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เดาไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เขาเดาได้เขาจะรู้สึกว่า เบื่อนะครับ เป็นอะไรที่เขาเขารู้อยู่แล้วมนุษย์ก็จะไม่อยากติดตามนะครับเมื่อไหร่ที่เขา เขาเดาไม่ได้เขาจะรู้สึกว่าเอออันอันนี้แหละคือสิ่งที่เขามองหานะครับแล้วมันก็จะโดนใจเขานะครับเมื่อไหร่ที่เขาทึ่งเขาจะเกิดความ ว้าวในความรู้สึกนะครับ เมื่อเรามีหลักการสี่ข้อแล้วเนี่ย การเขียน radio spot มันก็จะมีหลักความคิดนะครับก่อนที่มันจะเป็นสคริปต์ที่ดีเนี่ย มันประกอบไปด้วย อย่างแรกเลยครับ คือการหาประเด็นครับ ประเด็นพูดที่โดนใจนะครับ มันเหมือนกับ ผงซักฟอกอะครับ เราจะโฆษณาผงซักฟอกเรา เราจะขายผงซักฟอกนี้จุดขายคืออะไรครับ ซักสะอาด ซักสะอาดแล้วหอมจังเลย หรืออะไรครับ ซักแล้ว ลืมความเครียด หรืออะไรครับ ซักแล้ว ทำให้โลกสดใส อันนี้คือหาประเด็นพูดยังไงให้ให้มันเป็น key message ที่ใหม่นะครับ สังเกตว่า เดี๋ยวนี้ สินค้าทั่วไปเนี่ยมันจะเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่หาประเด็นในในในการขาย ที่ดีและโดนเนี่ย เราจะต้องหนีจากวิธีพูดที่ทุกคนเคยพูด อย่างผงซักฟอกทุกคนก็พูดว่าซักสะอาด เจ้านั้นก็พูดซักสะอาดเจ้านี้ก็พูดซักสะอาด ในขณะที่มีอีกเจ้าหนึ่งครับ เขาหนีคำว่าซักสะอาด คำว่าซักสะอาดเนี่ยผมผมมองมันเป็นเอ่อ functional functional ในที่นี้หมายถึงว่า มันเป็น ข้อมูล คุณสมบัติของสินค้า แต่ คนรุ่นใหม่ครับ ผมเรียกว่า strategic planning ก็ดีนะครับ หรือ creative ก็ดี เขาจะหาจุดพูดที่มันเป็น emotional เขาหนี functional ตีความให้มันเป็น emotional นะครับ เช่น มีผงซักฟอกเจ้าหนึ่งนะครับ เขาหนีคำว่าซักสะอาด ไปเป็นวิธีพูดคำว่า ยิ่งเลอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ อันเนี้ยความหมายคือ คุณคุณไปลุยคุณไปละเลงเลย ละเลงให้เสื้อมันสกปรก แปลว่าคุณยิ่งละเลง คุณยิ่งไปใช้ชีวิต คุณยิ่งมีประสบการณ์ชีวิต แต่เราไม่คุณและเราไม่ต้องกลัวครับ เมื่อไหร่ที่เสื้อผ้าคุณเลอะเนี่ย เราก็จะดูแลให้มันสะอาดนะครับนัยยะมันคืออย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่าการหนีจากวิธีขายแบบ functional ให้มันเป็น emotional นะครับ นี่ถือว่าการหาประเด็นที่ดีที่แปลกใหม่ ที่สดนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ย เป็น เข็มทิศแรกที่คุณจะก้าวเดินไป แล้วพา สินค้าคุณไปสู่วิธีพูด วิธีเขียน วิธีคิดไอเดียที่มัน มันประสบความสำเร็จสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะฝากนักศึกษาทุกท่านว่า ก่อน ก่อนจะเขียนสคริปต์ที่ดีนะครับ ก่อนจะผลิต สคริปต์ที่ดี เราจงหาประเด็นพูดที่ดีให้มันก่อนนะครับ ครับเรามาต่อใน part ที่สองนะครับ จากการหาประเด็นที่โดน ประเด็นที่แปลกใหม่นะครับ จบไปแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก็คือ วิธีทำอย่างไรให้วิทยุ บทสคริปต์ของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จ แน่นอนครับเราต้องหาวิธีนำเสนอที่แปลกนะครับ ทั่วไปครับ คนส่วนใหญ่จะไม่อยากฟังสคริปต์ที่เคยได้ยิน หรือว่าสคริปต์ที่มัน มันซ้ำๆเดิมๆที่คุ้นเคยหู เพราะฉะนั้น จงหา วิธีนำเสนอที่ แปลกใหม่ครับ สปอตวิทยุเนี่ย มันเป็นสื่อที่แปลกอย่างหนึ่ง คุณต้อง จูงคนฟังเนี่ย ดึงหูเขาขึ้นมาจากอาการเบื่อหน่าย ปลุกเขาจากอาการง่วงเหงาหาวนอนที่เขาอยากจะนอนทุกเวลาอยู่แล้วนะครับ ปลุกด้วยวิธีอย่างไรครับ ปลุกตั้งแต่ สคริปต์แรก ปลุกตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาได้ยินนะครับ เรามาดูครับ วิธีที่จะ ทำสคริปต์วิทยุให้มันดีเนี่ย มันต้องอาศัยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมอยากให้เราเรียนเรียนรู้เรื่องการ ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการเขียนสคริปต์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของมันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ หนึ่งครับ announcer announcer นี่หมายถึงผู้ประกาศ สคริปต์ของเราอาจจะ แน่นอนมันต้องใช้ผู้ประกาศอยู่แล้ว ผู้ประกาศเป็น อุปกรณ์หนึ่งที่ การเขียนสคริปต์จะต้องคำนึงว่าเฮ้ย เราจะใช้ผู้ประกาศอย่างไรนะครับ อันที่สองเรียกว่า voice over นะครับ voice over นี่หมายถึงโฆษก บางทีผม ผมจะ ให้ความแตกต่างของผู้ประกาศกับ voice over หรือว่าโฆษก ออกเป็นสองส่วนนะครับ ผู้ประกาศเนี่ยผมจะ ให้ความหมายของมันก็คือ การเขียนสคริปต์ที่มันเป็นทางการ แต่ voice over หรือโฆษกเนี่ย จะจะเป็นสคริปต์ที่เรียกว่าเป็นบทสนทนาหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า dialogue นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ในคำว่า voice over นี่มันยังแยกประเภทอีกนะครับ อย่างแรกก็คือ male voice over นะครับ แปลว่าโฆษกผู้ชายนะครับ บางทีเราเราจะเขียนสคริปต์โดยการเขียนเป็นตัวย่อว่า เอ็ม วี โอ นะครับ เอ็ม วี โอ ก็คือ male voice over นะครับ หลายสคริปต์ที่เราต้อง พึ่งหรือว่าใช้โฆษกชายนะครับ อย่างโฆษกชายปัจจุบันก็จะมี เราก็ยังคำนึงถึงว่าเป็นโฆษกชายเสียง ทุ้มนุ่มหล่อ หรือโฆษกชายเสียง ตลกขบขัน หรือโฆษกชายเสียงน่าเชื่อถือ โฆษกชาย ที่เป็นผู้สูงวัย อันนี้ มันขึ้นอยู่กับบทหรือว่าสคริปต์ที่เรา ได้ คิดสร้างสรรค์เอาไว้นะครับ ต่อมาครับ ผมเรียกว่า female voice over อันนี้คือโฆษกหญิงนะครับ โฆษกหญิงเนี่ยก็คำย่อเวลาเราเขียนสคริปต์ก็คือ เอฟ วี โอ นะครับ โฆษกหญิงเนี่ยก็จะมีประเภทของมันอีกคือ โฆษกผู้หญิงเสียงสวย ผู้หญิงเสียงหวาน ผู้หญิงเสียง น่าเชื่อถือ ผู้หญิงเสียง วัยคุณแม่ ผู้หญิงเสียงวัย คุณยายคุณย่านะครับ หรือว่า ผู้หญิงเสียงตลกขบขัน อันนี้มีมี ขึ้นอยู่กับสคริปต์ของเรานะครับกับความเหมาะสม ต่อมาครับผมเรียกว่า Kid Voice Over บางสคริปต์เราต้องใช้โฆษกเสียงเด็กมาพากย์นะครับ หรือว่าสคริปต์นั้นต้องมีต้องมีเด็กมาพูดนะครับ ต่อมาเรียกว่า Sound Effect Sound Effect ก็คือเสียงประกอบนะครับ คำย่อเราเขียนมันว่า S F X นะครับ บางสคริปต์เราอาจจะต้องพึ่ง เช่น พูดพูดอยู่มีเสียงฟ้าผ่า เราต้องเขียนสคริปต์ว่า Sound Effect เสียงฟ้าผ่า Sound Effect เสียงม้าร้อง Sound Effect เสียงรถแล่น Sound Effect เสียงนก อันนี้ขึ้นอยู่กับสคริปต์ที่เราเราเขียนหรือว่าบรรยายนะครับ ต่อมาครับ ผมเรียกมันว่า Music นะครับ Music คืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สำคัญในการเขียนสคริปต์วิทยุนะครับ Music เนี่ยมันจะเป็นเสียงดนตรีที่เข้ามาคั่น หรือมาคุมบรรยากาศมวลรวมของสปอตนั้นให้ให้มันฟังดูน่าติดตาม ฟังดูกลมกล่อมนะครับ อีกอันนึงผมเรียกมันว่า jingle นะครับ jingle เนี่ยบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ jingle ไม่ใช่ music เหรอ ไม่ใช่ครับ music คือเพลง แต่ jingle คือสปอตที่เป็นเพลงนะครับ มีหลายสคริปต์ตั้งแต่สมัยอดีตเนี่ยเขาเขียนเป็นเพลงเลย เพลงอันนี้ทำมาเพื่อเป็นการแต่งขึ้นมาเพื่อโฆษณาสินค้านั้นๆโดยเฉพาะ เช่นอะไรครับ เช่นเพลงถ่านไฟฉายตากบ เพลงสุกี้ เอ็ม เค เพลงน้ำยาฆ่ายุงตาหัวไก่นะ หรือยุคนี้มีอะไรครับ แลคตาซอยห้าบาท บางเจ้าก็จะมีอะไรครับ มีโฆษณาเพลง Shopee ก็ดี Lazada ก็ดี อันนี้ก็จะเป็น jingle ที่แต่งขึ้นมาเพื่อสคริปต์นั้นๆโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเภทของอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นะครับ โดยรวมก็อยากฝากให้นักศึกษาเนี่ยก่อนเมื่อเราหาประเด็นที่โดนแล้ว ก่อนจะเขียนสคริปต์ให้ดีลองนึกถึงว่าเราจะเลือกอุปกรณ์อะไรในชิ้นงานที่เราจะเขียนบรรยายสคริปต์สปอตวิทยุของเรานะครับ ลองฝากให้ลองไปเลือกคัดสรรดูว่าจะใช้อันไหนดีนะครับ พอเรารู้รู้ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการเขียนสคริปต์ของเราแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาผมอยากให้นักศึกษารู้จัก หมวดหมู่หรือประเภทของ Radio Spot นะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า category ของ radio นะครับ หมวดหรือประเภทของวิทยุกระจายเสียงเนี่ย มันประกอบไปด้วย สาม หมวดนะครับ หนึ่ง เรียกว่า สคริปต์วิทยุกระจายเสียงประเภท ขายสินค้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า radio product นะครับ product เนี่ยมีหน้าที่ ขายสินค้าบอกเล่าสรรพคุณต่างๆเนี่ยอย่างอย่าง มี มีความโน้มน้าวให้เราสนใจนะครับด้วย จุดขายที่น่าสนใจก็ดี ด้วย คุณลักษณะของสินค้าก็ดี ด้วย ลักษณะ หรือประสิทธิภาพของสินค้าก็ดี หรือ บอกด้วยอะไรครับรสนิยมของผู้ใช้ก็ดีนะครับ อันต่อมาครับ ผมเรียกว่า เอ่อ radio spot ประเภท corporate corporate นี่หมายถึงว่า เป็นการ ให้เราเห็นภาพลักษณ์ของสินค้าหรือว่าองค์กรหรือว่า สถาบันที่เราจะโฆษณา ในด้านของ corporate เนี่ย ยังแยกย่อยออกมาเป็น เรื่องของ โซเชียลนะครับ โซเชียลนี่หมายถึงว่า ประเภทของการส่งเสริมสังคมนะครับ Corporate Image เนี่ยก็คือ ส่งเสริมภาพลักษณ์ กับอีกอันหนึ่งก็คือ ส่งเสริมสังคมนะครับ โดยที่ เราอาจจะโฆษณา สินค้านั้นๆนะครับ เช่น เช่นปตท ปตท ส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วยสคริปต์ที่ มุ่งมั่นค้นหาแหล่งพลังงาน อันนี้ผมเรียกมันว่า corporate นะครับ แต่ถ้าปตทบอกว่า ปตท ไม่ได้แค่มุ่งมั่น หาแหล่งพลังงาน แต่เรายังห่วงใยสิ่งแวดล้อม อันนี้อันนี้มันจะไป มันจะครอบคลุมทั้งเรื่องภาพลักษณ์และส่งเสริมสังคมนะครับ หรือบางหน่วยงานเนี่ยอย่าง True เนี่ย True ไม่ได้เป็น สถาบันที่ ที่เกิดมาเพื่อ เพื่อทำแค่เคเบิล เพื่อกระจาย รายการทีวีในช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเคเบิลต่างๆ True อาจจะส่งเสริมภาพลักษณ์และส่งเสริมสังคมด้วยการประกวดภาพถ่ายดูแลป่า ดูแลสัตว์ป่าดูแลสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสังคมละนะครับ ต่อมาประเภทที่สามของการเขียนสคริปต์วิทยุผมเรียกมันว่า โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นแปลง่ายๆก็คือการส่งเสริมการขาย นะครับ สังเกตไหมครับว่า เมื่อเรามีการขายสินค้าไปแล้ว บางครั้งเนี่ย มันเป็นช่วง ที่สินค้านั้นๆต้องการกระตุ้นยอดขายนะครับ เช่นช่วงนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือ ซื้อชิ้นแรกเต็มราคา ซื้อชิ้นที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือในช่วงซัมเมอร์ ซื้อสิ่งนี้คุณจะได้รับสิ่งนั้นเนี่ยมาแล้วแต่ช่วงของการกระตุ้นยอดขาย เพราะฉะนั้นสปอตวิทยุหรือว่าการเขียนสคริปต์วิทยุกระจายเสียงเนี่ยมันจึงแบ่งเป็นสามประเภทนะครับ ผมทวนอีกครั้งนะครับ ประเภทแรกเรียกว่าการขายสินค้า ประเภทที่สองเรียกว่า ส่งเสริมภาพลักษณ์หรือส่งเสริมสังคมเรียก corporate image นะครับ ประเภทที่สามเรียกว่าส่งเสริมการขายหรือเรียกมันว่าโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ฝากให้เราคิดดูก่อนว่า เรา จงเข้าใจนะครับว่า แม้การเขียนสคริปต์ก็ยังแบ่งหมวดประเภทของมันนะครับ จงเลือก ให้ถูกว่าเรากำลังเขียนสคริปต์หมวดประเภทสินค้าแบบไหนอยู่นะครับ ถัดมานะครับนักศึกษา นักศึกษาที่รักทุกท่าน ผมอยากให้เรา คำนึงถึงความสำคัญของการเขียนบทวิทยุกระจายเสียงนะครับ ผมจะแบ่งมันออกเป็นสองประเภท การเขียน Radio Spot เนี่ยมีอยู่สองประเภทจริงๆนะครับ ประเภทแรกผมเรียกมันว่า ไม่มีไอเดีย ประเภทที่สองเรียกว่า มีไอเดียนะครับ บางคนสงสัยว่า มีไอเดียกับไม่มีไอเดียเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ โอเคเรามาดูประเภทแรกนะครับ ประเภทไม่มีไอเดียเนี่ยมันแปลว่าเรา จู่ๆเราคิดจะเขียนสคริปต์อะไรเราก็เขียน เขียนขายสินค้ากันแบบ ตรงไปตรงมา หรือ เมื่อก่อนเมื่อก่อน ภาษาของการโฆษณาเรียกว่า propaganda นะครับ มันมีมาตั้งแต่สมัยยุค ทหารนาซีนะครับที่เขา propaganda ให้คนเนี่ยรักชาตินะครับ ประเภทไม่มีไอเดียเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น อยู่ๆเราอยากจะขายของเราก็ประกาศกันแบบโครมๆนะครับเช่น ไฟไหม้น้ำร้อนลวก น้ำกัดเท้า แผลผุพอง กากเกลื่อน ใช้ ยาอันนี้นะครับ เห็นไหมมันก็บอกแบบ ตรงไปตรงมา มันผ่านหูมาแล้วก็ผ่านหูออกไปนะครับอันนี้ผมเรียกว่า บอกกันแบบ ตรงไปตรงมาไม่มีไอเดียนะครับ ประเภทที่สองเรียกว่ามีไอเดียนะครับ อ่าเช่นนะครับ เป็นตัวอย่างของโปรโมชั่นนะครับ ชื่อธีมว่า หลวงพระบางนะครับ หลวงพระบางแน่นอนครับ เป็นชื่อเมืองหรือชื่อจังหวัดของประเทศลาว เรามาดูว่า title เนี่ยหรือธีมเนี่ย มันดึงให้คนสนใจอย่างไรลองมาดูสคริปต์ครับเขาเขียนอย่างนี้ครับ วันนี้ ผมขึ้นกำปั่นเหาะบิน ไปเที่ยวต่างประเทศ บนเรือกำปั่นเหาะเนี่ย มีนางบำเรอกำปั่นเหาะสวยมาก พอถึงสนามบิน ก็นั่งรถไปเที่ยวตลาด ติดไฟอำนาจแป๊บหนึ่ง พอถึงไฟอิสระ คนขับก็เลี้ยวรถเข้าปั๊มหอย ข้างๆปั๊มหอยเนี่ยมีร้านแหกตา จึงไปซื้อฟิล์มมาถ่ายรูปเพิ่ม เดินไปสักพัก เริ่มร้อน ไกด์ก็เลยแจกผ้าอนามัยมาเช็ดหน้า แหมผ้าอนามัยที่เนี่ย เย็นชื่นใจจริงๆนะครับ ที่น่ารักแบบนี้ คุณอยากมาไหมครับ จี เอส เอ็ม Advance ชวนคุณส่ง เอส เอ็ม เอส ลุ้นบินมาเที่ยวหลวงพระบางประเทศลาวฟรี นี่คือนี่คือโปรโมชั่นที่ผมว่า มัน ดึงเอาเสน่ห์ของ เรียกว่ารางวัลที่คุณจะได้เนี่ยมาไฮไลท์แล้วก็ถ่ายทอดออกมันได้อย่าง โน้มน้าวใจคนฟังนะครับว่า เฮ้ยเราคุ้นชินกับประเทศไทย แต่เราไม่คุ้นชินกับ ประเทศลาวภาษาที่เขาเรียกกันนะครับมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าความแปลกใหม่ที่เราได้ยินน่ะเราอยากไปเที่ยวไปสัมผัสในสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสนะครับ อย่างเขาก็เขียนว่า ประเทศลาวเนี่ย เครื่องบินเขาเรียก กำปั่นเหาะนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นคนลาวก็จะเรียกกันอย่างนี้นะครับ บนเรือกำปั่นเหาะเนี่ยมีนางบำเรอกำปั่น ก็คือแอร์โฮสเตสนั่นเองนะครับ พอถึงสนามบินก็นั่งรถไปเที่ยวติดไฟอำนาจนะครับไฟอำนาจก็คือ ไฟไฟแดงนะครับบ้านเราเรียกไฟแดงแต่บ้านเขาเรียกไฟอำนาจ พอถึงไฟอิสระคนขับก็เลี้ยวนะครับไฟอิสระก็คือไฟเขียวนะครับ เลี้ยวเข้าปั๊มหอยครับปั๊มหอยบ้านเขาเรียกงี้บ้านเราเรียกปั๊มเชลนะครับ พอถึงร้านปั๊มหอยก็จะมีร้านแหกตานะครับร้านแหกตาคือร้านถ่ายรูปนะครับ คนลาวเขาเรียกกันจริงนะครับ ขนาด ขนาด น้ำแข็งบ้านเราเขาไม่เรียกน้ำแข็งเขาเรียกน้ำก้อนนะครับ น้ำที่กลายเป็นก้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ที่ ผู้คิดสร้างสรรค์รู้จักหามุมมาถ่ายทอดนะครับ ฝากนะครับว่า วิธีเขียนสคริปต์เนี่ยมันมีสองประเภทจริงนะครับประเภทแบบหนึ่งก็คือมีไอเดีย สองคือไม่มีไอเดียนะครับ ผม ต้องการอยากให้นักศึกษาเนี่ย ฝึกนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากการเขียนสคริปต์ไปวิธีที่สองนะครับก็คือวิธีที่มันมีไอเดียมากกว่านะครับ